สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกันวันนี้วันที่ 14 ธันวาคม 2567 1 ทุ่มเศษๆนะครับ ช่องอ๊ากส์เกมเมอร์นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านคลิปนี้พูดคุยกันนะครับประเด็นชาวนาไร่ละพันนะครับที่จะโอนแล้ว โอนวันที่ 16 ธันวาคมนี้ภาคเหนือนะครับ 17 ธันวาภาคตะวันออกและภาคกลาง 18 ธันวาภาคอีสานตอนบน 19 ธันวาอีสานตอนล่าง 20 ธันวาภาคตะวันตกและภาคใต้อันนี้จะได้รับการโอนเงินไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกิน 10 ไร่สูงสุด 10,000 บาท เมื่อวันที่ 11 ธันวาคมที่ผ่านมานายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็โพสต์เฟซบุ๊กว่า ให้บอกให้ชาวนารีบผูกบัญชีพร้อมเพย์ ประเด็นนี้เป็นปัญหามากเพราะว่า จะมีชาวนาผูกพร้อมเพย์ไม่ทันนะครับยกตัวอย่างพี่น้องชาวนาภาคเหนือนี่ เพราะว่าจะโอนวันแรกนี่ จะผูกพร้อมเพย์ปุ๊บนี่ก็โดนวันเสาร์อาทิตย์ไปเพราะว่า ธนาคารธ.ก.ส.เขาไม่เปิด ก็วันที่ 14 วันนี้ก็เป็นวันเสาร์พรุ่งนี้วันที่ 15 ก็จะไม่ทันนะครับแบบนั้น แต่อย่างไรก็ตามนะครับเท่าที่ติดตามข่าว ธนาคารธ.ก.ส.เขาก็ไม่ได้ประกาศออกมาว่าให้ไปผูกพร้อมเพย์นะครับ การผูกพร้อมเพย์เนี่ยก็คือ ผูกพร้อมเพย์บัญชีธนาคารกับเลขประชาชน 13 หลัก อันนี้ท่านรัฐมนตรี จุลพันธ์อมรวิวัฒน์ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังโพสต์เฟซบุ๊กเมื่อวันที่ 11 ธันวาบอกให้รีบไปผูก อันนี้ท่านรัฐมนตรีพูดนะครับท่านรัฐมนตรีโพสต์เฟซบุ๊กครับขออภัยไม่ได้พูด แต่ว่าส่วนธ.ก.ส.เนี่ยเท่าที่ติดตามข้อมูลข่าวจากเพจ ธ.ก.ส. BAC Thailand นะครับหรือว่า LINE ใครที่เป็นเพื่อนทาง LINE กับ LINE BAC Family ทำนองนี้หรือเว็บไซต์ของธนาคารธ.ก.ส.ข่าวที่ออกมาจากธนาคารธ.ก.ส.เขาก็ไม่ได้บอกให้ผูกพร้อมเพย์อันนี้ก็จึงเป็นปัญหาอยู่นะครับว่าเอายังไงดี นะครับ โดยปกติเงินไร่ละพันใน แต่ละปีที่ผ่านมานะครับ ธ.ก.ส.เขาจะโอนตาม รายชื่อ ผู้ลงทะเบียนปลูกข้าว ผู้ลงทะเบียนปลูกข้าวที่กรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรส่งไปให้ธนาคารธ.ก.ส.แล้วนี่ ทีนี้ธ.ก.ส.เขาจะมีระบบตรวจสอบ ใครลงทะเบียนถูกต้องครบถ้วนพร้อมโอนเขาจะทำระบบโอน ซึ่งระบบโอนจะลิงก์กันระหว่างชื่อนามสกุล ชื่อนามสกุลกับผู้ลงทะเบียนปลูกข้าวถ้า ชื่อเดียวกันนามสกุลเดียวกัน เขียนเหมือนกันเลยตัวสะกดการันชื่อเหมือนกันตัวสะกดการันสระต่างๆพยัญชนะต่างๆในนามสกุลเนี่ยเหมือนกันเลย ในทะเบียนปลูกข้าวกับในบัญชีธนาคารธ.ก.ส.เหมือนกันมันก็จะโอนเข้าบัญชีนั้นแหละครับ บัญชีที่ผู้ลงทะเบียนปลูกข้าวมีบัญชีกับธ.ก.ส.ที่ผ่านมาหลายๆปีไม่มีการผูกพร้อมเพย์นะ เช่นเดียวกันกับปีนี้ ธ.ก.ส.ก็ไม่ได้ออกข่าวมาว่าให้ผูกพร้อมเพย์เท่าที่ดูข่าว มาจนถึงวันนี้นะครับเราเพิ่งดูข่าวมาในเว็บไซต์ธ.ก.ส.หรือว่า เพจของธ.ก.ส.ก็ไม่เห็นบอกนะครับ แต่ว่ามีบอกเฉพาะ Facebook ท่านรัฐมนตรี ท่านรัฐมนตรี จุลพันธ์อมรวิวัฒน์ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง แต่ในมีสสนะครับที่โพสต์เฟซบุ๊กเหมือนกันนะครับสสสุภาพสตรีน่าจะเป็นสสจังหวัดอุบลหรือเปล่า ก่อนหน้านี้ก็โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าให้ผูกพร้อมเพย์นะ ให้ทำบัตรATMให้ผูกพร้อมเพย์อะไรทำนองนี้นะครับ เอาว่ากันไปครับซึ่งเรายังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนนะครับเพราะว่าเราหาข่าวไม่ได้เราก็พูดตามที่ได้ยินมาได้เห็นมาก็คือท่านรัฐมนตรี จุลพันธ์อมรวิวัฒน์บอกให้ผูกพร้อมเพย์ ส่วนเพจของธนาคารธ.ก.ส.ยังเงียบอยู่ไม่เห็นว่าอะไรนะ ก็ เล่าสู่กันฟังเพียงเท่านี้ครับ คือถ้าผูกพร้อมเพย์แน่นอนเลยถ้าผูกพร้อมเพย์แล้วจึงได้โอนนี่วันที่16ธันวาคมในภาคเหนือจะไม่ทันจะมีหลายคนผูกไม่ทันนะครับ ส่วนคนที่ได้รับเงินในวันต่อๆไปเช่นวันที่19 20อะไรทำนี้น่าจะผูกทันเพราะว่าถ้าไปผูกวันจันทร์16 17 18ก็ทันทำนองนี้ นะ แต่ถ้าคนที่ผูกคนที่จะได้เงินวันที่16ธันวาคมไม่น่าจะผูกทัน หลายคนนะอาจจะมีคนผูกมาแล้วแต่ว่า ถ้าจะผูกให้ทันวันที่16เนี่ยหยุดธนาคารหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยหลายคนจะผูกไม่ทัน เอาละครับก็ต้องติดตามข่าวกันไปเรื่อยนะครับว่าตกลงผูกหรือไม่ผูก ที่แน่ๆถ้าเรามั่นใจนะ เรามั่นใจว่าระบบของธนาคารธ.ก.ส.นี่เขาไม่ผูกนะ เขาโอนเข้าบัญชีธ.ก.ส.สำหรับผู้ลงทะเบียนปลูกข้าวเลย ที่ชื่อนามสกุลเปิดบัญชีชื่อเดียวกันนามสกุลชื่อเหมือนกันนามสกุลชื่อนามสกุลเหมือนกันสะกดเหมือนกันกับการลงทะเบียนปลูกข้าวใครมีบัญชีธ.ก.ส.มันโอนเข้าบัญชีนั้นแหละระบบมันเป็นอย่างนั้นนะครับเราก็มั่นใจว่าอย่างนั้นนะ แต่ว่าท่านรัฐมนตรีท่านก็โพสต์เฟซบุ๊กว่าผูกพร้อมเพย์อันนี้ก็ทำให้หลายคนมีความกังวลเช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับพรุ่งนี้มาติดตามข่าวกันต่อไปครับว่าจะพยายามหาข้อมูลให้ได้ว่าตกลงผูกหรือไม่ผูกกันแน่นะครับสำหรับวันนี้ใครสามารถผูกได้ก็ผูกไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ